ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับที่ให้อาหารนกอัตโนมัติตัวนี้นะครับผมนะครับเกินนิดนึงคืออันเนี้ยเป็นอันที่2แล้วนะครับ คือผมเคยซื้อมาใช้ก่อนหน้านี้แล้วอันนึงปรากฏว่ามันใช้ดีนะครับ คือมันไม่เลอะเทอะแล้วก็ ให้อาหารง่ายนะครับ ให้จากข้างนอกได้เลยนะครับผมนะครับ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ อันนึง200กว่าบาทเองนะครับผม แล้วก็ใช้งานได้จริงๆนะครับก็ยังไงฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวยังไงผมจะมารีวิวให้ฟังกันนะครับ เพราะว่าเคยใช้มาแล้ว แล้วก็มันจะมีวิธีการปรับตั้งเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่คนที่ซื้อไปเนี่ยก็อาจจะต้องไปปรับตั้งตามอาหารที่เราใส่เข้าไปนะครับผมนะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นที่ยืนของนกนะ นกยืนแล้วเขาก็จะกินทางนี้ครับ เขาก็จะเอาปากเข้าไปงีบอาหารตรงนี้นะครับ อาหารที่เราใส่ก็ใส่จากด้านบนครับ เวลาล็อกก็คือเอาเนี้ย สอดเข้าไปตรง เอาเนี้ยสอดเข้าไปตรงหน้ากรงที่มีที่เปิดครับ สอดเข้าไปแล้วมันจะมีตัวล็อกด้านล่างอันนี้ครับ เอาไปแขวนไว้กับกรงนะครับ แล้วก็เอาข้างบนเนี้ย ล็อกกับตัวกรงให้มันติดกันนะครับผมนะครับ เวลาเราตั้งครับ คือสมมุติว่าอาหารที่เราใส่เนี่ยขนาดเท่าไหร่นะครับ ให้เอาเป็น2เท่านะ ก็คือพูดง่ายๆคือสมมุติว่าโตสัก3มิล นะครับ ก็เอาเปิดสัก5มิลก็ได้ครับ คือเราต้องยกฝาเนี่ย ตัวเนี้ยเวลาเอาออกนะครับ ก็คือขัน ทวนเข็มนะครับ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมานะครับ พอเลื่อนขึ้นมาไอ้เพจอันเนี้ยมันจะยกขึ้น พอมันยกขึ้นอาหารเวลาหมดนกมันเขี่ยๆอาหารก็จะไหลมาทางนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเราปิดตรงเนี้ยให้มันช่องว่างมันน้อยเกินไป อาหารมันจะไม่ไหลนะครับ เราควรที่จะให้ ช่องว่างอันเนี้ย มีความสูงหรือว่ามีความกว้างเนี่ยมากกว่าอาหารที่เราป้อนเนี่ยประมาณเกือบ2เท่านะ หรือว่าประมาณ2เท่าก็ได้นะครับ เวลาเราใส่ปุ๊บเนี่ย เวลานกเขากินตรงนี้มันน้อยปุ๊บมันก็จะไหลมาตรงช่องนี้ครับนะครับ ครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่เราต้องปรับนะครับ ก็คือด้านที่รอง ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้ตั้งเพื่ออะไรนะครับ ตั้งเพื่อเวลาที่ ถ้าเรานกกินใช่ไหมครับ เวลานกกินอ่ะเขาจะชอบกวัก เข้าหาตัวเขานะครับ เวลาเขาเขี่ยอาหาร เวลาเขากวักเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะกัน ไม่ให้เศษอาหาร หรือว่าเม็ดเมล็ด หรือว่าอาหารเนี่ยมันหล่นไปตรงช่องที่เราถ่ายอาหารตรงนี้นะครับผมนะครับ วิธีการตั้งง่ายๆครับ ก็คือว่าให้เราตั้งให้เล็กกว่าอาหารของเราประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามัน จะออกเฉพาะเศษอาหารที่มันแตกหรือว่าออกเฉพาะ พวกเปลือกเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยเปลือกของเมล็ดนะครับ มันก็จะไหลลงมาตรงนี้แล้วมันก็จะมาอยู่ที่ถาดอันล่างอันเนี้ยนะครับ ถ้าเราปรับใหญ่เกินไปเป็นไง ถ้าเราปรับใหญ่เกินไปนะครับ อาหารที่เราใส่ไว้เวลานกเขาเขี่ยนะมันก็จะหล่นลงมาเลยนะครับ ก็กลายเป็นอาหารเม็ดใหญ่ๆ มันก็จะหล่นมาตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าที่ผมลองเนี่ยคือผมปรับให้มันเล็กกว่าอาหารประมาณครึ่งหนึ่งมันโอเคนะพอเวลานกกัดแล้วมันแตกเนี่ยพอเหลือเศษๆเวลาเขาเขี่ยไอ้เศษๆนะมันก็จะไหลมาในช่องเนี้ยแล้วมันก็จะมาลงอยู่ในถาดอันนี้ครับที่รองไว้นะครับผมนะครับ ส่วนไอ้ตรงช่องอันนี้ ก็คือเอาไว้เวลาแบบที่ว่านกกินนะครับ แล้วเขาคายนะครับ ถ้ามันตกตรงนี้มันก็จะหล่นมาในกับ ในกระบะอันนี้นะครับในถาดอันเนี้ยนะครับถ้าเลยจากนี้ก็คืออยู่ในรังของเรามันก็จะไม่เลอะเทอะแล้วมันดีอยู่อย่างคือเวลานกกินนะครับเขากินเสร็จเขาชอบสะบัด พอมันสะบัดเนี่ยมันจะออกมานอกกรงตลอดครับเวลาถ้าพี่ๆท่านไหนเลี้ยงนกอ่ะเอากระบะไปติดข้างกรงครับเวลาที่เขากินอ่ะมันจะสะบัดนะครับแล้วมันก็จะออกมาข้างนอกแต่ไอตัวเนี้ยเวลามาสะบัดมันจะมีข้างๆเนี่ย คอยกันไว้นะครับผมก็ถือว่ามันใช้ดีนะครับแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเติมอาหารบ่อยๆก็ใส่ไปเลยนะครับเวลาเราไปต่างจังหวัดหรือไปไหนเนี่ยก็สามารถ ใส่อาหารทิ้งไว้ได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมใส่น้ำไปด้วยนะครับขาดไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่านกที่เลิกป้อนแล้วครับ เขามีอาหารเสร็จก็ต้องมีน้ำนะครับก็จะประมาณนี้ครับผมก็เห็นมันใช้ดีนะก็เลยสั่งมาอีกอันนึงแล้วก็เอามารีวิวให้ดูกันนะครับผมเผื่อว่าพี่ๆท่านไหนอยาก จะซื้อมาใช้ก็ลองดู รุ่นนี้ก็ได้ครับมันมีหลายรุ่นนะครับแต่ผมชอบแบบนี้นะมันมีที่เหยียบตรงนี้ยื่นออกมาบางรุ่นก็มีแค่อันเดียว มีที่เหยียบแค่อันเดียวตรงนี้นะครับก็ลองดูครับอย่างอันนี้ผมซื้อมาก็ประมาณ220ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวแล้วก็ราคาไม่แพงนะทำจากอะคริลิกนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นกรงที่ผมใช้อยู่กับเจ้าซูกัสกับข้าวๆนะครับผมนะครับอันนี้คืออันนี้ก่อนหน้านี้ซื้อตัวนี้มาใช้อยู่ครับก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับอันนี้คือที่ผมติดไว้นะเนี่ยครับก็จะเห็นได้ว่ามันแยกอยู่ว่าระหว่างที่เศษอาหารนะครับที่เขากินแล้วเหลือนะครับแล้วก็ตัวอาหารเนี่ยครับเนี่ยที่เราตั้งข้าวที่เราตั้งแผ่นในตรงตัวนี้ไว้ให้มันอาหารมันไหลลงไปที่บอกว่าต้องตั้งให้ มากกว่าอาหารประมาณ2เท่านะครับเพื่อให้อาหารมันไหลไปอยู่ตรงนี้นะครับเวลาที่เขากินเนี่ยเขาจะโกยออกไปครับแล้วมันจะติด ตรงเนี้ยถ้าเราเปิดเยอะเกินไปอ่ะไอตัวเศษอาหารมันจะออกมาเยอะครับหมายถึงว่าตัวเมล็ดเนี่ยมันจะออกไปเยอะโดยที่ว่าเขายังไม่ได้กินเลยนะครับเหมือนมันจะไปทิ้งเปล่าๆเราก็ต้องตั้งให้มันเล็กลงมาหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันลอดออกไปนะครับผมนะครับอันนี้ก็คือผมใช้อยู่นะติดตั้งแบบนี้นะวิธีการติดตั้งก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรครับใส่น็อตเข้าไปครับ คือแต่ก่อนอ่ะเราไม่ใส่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยคือจะเห็นได้ว่าเนี่ยอันนี้มันเละเทะเวลาเขากินนะครับเขาจะสะบัดแล้วมันก็จะออกมานอกกรงออกมาบริเวณข้างๆกรงตรงนี้เต็มไปหมดเลยครับแต่ว่าอันเนี้ยใช้แล้วเวลาสะบัดมันก็อยู่ในนี้แล้วมันก็ไม่ออกมาข้างนอกนะครับคือมันโอเคอ่ะมันสะดวกไม่ต้องมานั่งเก็บกวาดบ่อยๆนะครับ แล้วกรงเราก็จะดูสะอาดสะอ้านนะครับผมนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะติดไว้ตรงนี้อีกอันนึงนะครับผมกันเวลาที่เขากินเนี่ย แต่ว่าเนี่ยเขากินแล้วมันเลอะเทอะไปหมดแล้วเดี๋ยวต้องทำความสะอาดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปอีกอันนึงแต่อันนี้ใส่เป็นเมล็ดธัญพืชไว้นะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะใส่ตัว ที่ให้อาหารอัตโนมัติเข้าไปนะครับผมอันนี้คือดีทุกอย่างเลยผมขอติอยู่อย่างเดียวที่ผมไม่ชอบเลยนะครับคือไอ้ตัวเนี้ย มันหลุดง่ายครับคือมันน่าจะทำตัวล็อกไว้หน่อยเวลาเราขยับหรือเรายกกรงเนี่ยถ้าเราไม่เอาหนังยางรัดไว้นะครับผมไม่ถึงว่าไม่เอาหนังยางครอบไว้รัดไว้ครับมันจะหล่นลงมาแล้วเนี่ยมันจะเลอะเทอะนะครับหรือไม่ก็อาจจะทำให้กล่องเนี้ยแตกได้นะครับผมนะครับเวลาใส่ก็เราถอดออกมาก่อนนะครับแล้วเราก็ตั้ง ตัว ของแก๊ปให้เรียบร้อยก่อนนะครับแก๊ปที่ทิ้งอาหารกับ แก๊ปที่จ่ายอาหารนะครับ แต่ที่ผมตั้งไว้แล้วนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวผมจะใช้เป็นอาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ด ผมจะใส่อาหารเม็ดแบบนี้นะครับ เป็นอาหารเม็ดแบบนี้นะครับ เข้าไปนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเวลาใส่ก็คือไม่ยากเลยครับ เราก็ถอดน็อตของเขาออกมาก่อนนะครับน็อตตรงเนี้ยถอดออกมาให้เรียบร้อยก่อน นะครับแล้วค่อยประกอบเข้าไปนะครับ เราถอดออกมานะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วเราก็เปิดตัวกรงนะครับ ช่องกรงนะขึ้นไปนะครับ พอเปิดเสร็จนะครับ เราก็เอาตัวของ ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะล็อกแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ พอดีเลยนะครับ มันก็จะล็อกแบบนี้ แล้วก็เอาน็อตนะครับ ใส่ไว้ข้างบนนะครับ อย่างนี้นะครับ อาจจะต้องจับหน่อยนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะหล่น นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ล็อกเข้าไป ใส่ง่ายนะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ แล้วก็ไขน็อตเข้าไปนะครับ เวลาล็อกก็ไม่ต้องไปล็อกแน่นมากนะครับ เดี๋ยวพลาสติกมันแตกเปล่าๆนะครับ นะครับ เวลาใส่นะครับ ก็คือเราจะเกี่ยวเข้าไปตรงขอบล่างตรงนี้ แล้วก็น็อตจะล็อก อยู่ข้างในถาดอันนี้นะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็มีฝาปิดนะครับ อาหารเราใส่ไปตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวนกอ่ะเขาจะมายืนตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะไปกินนะครับ เอ้ย แต่ผมลืม <laughs> อันนี้ต้องยกไอ้นี่ขึ้นก่อนนะ ว่าก่อนจะไขเจ้าน็อตอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องคลายออกมาแล้วดันไอ้นี้ขึ้นไปใหม่ เพราะมันจะล็อกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องคลายนี้ก่อนแล้วยกฝาปิดอันนี้ขึ้นนะครับ งั้นนกมันเข้าไปกินไม่ได้นะ เดี๋ยวก็อย่าลืมนะครับ เวลาไขก็นิดนึงครับ ดึงมันขึ้นมานิดนึงนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะใส่อาหารลงไปนะครับ อันนี้คือผมปรับเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยกฝานี้ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับ อันนี้เดี๋ยวเราใช้ตัวช่วยนิดนึงนะครับ ก็คือหนังยางนะ เอาอันเนี้ยตัวถาดเนี้ยใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหม เดี๋ยวผม ถอย ครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเอาอาหารในนี้ใส่เข้าไปนะครับ มัน นี่ครับใส่เข้าไปเลยนะครับ ครับ ใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยอาหารนะมันลงไปแค่นิดเดียวนะครับ ก็คือมันควรจะลงไปแบบนี้นะพอเวลาเขากินหมดอ่ะไออาหารที่มันติดอยู่เดี๋ยวมันก็จะออกไปอีกครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ออกเพราะว่ามันถูกดันไว้ครับในเวลานกกินนะครับมันก็จะขุดๆอย่างเงี้ยครับพอมันขุยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะไหลลงไปอีกนะครับเนี่ยมันก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่อาหารเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็รอให้ นกนะครับเขามากินนะครับผมแค่นี้เองนะครับผมก็อันนี้เมื่อก่อนผมใช้แบบนี้อยู่นะแล้วมันกระจุยเต็มไปหมดเลยนะครับก็โอเคละก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองดูนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เลี้ยงนกแล้วเนี่ยเอาอาหารมาไว้ตามขอบเงี้ยหรือว่าใส่ถาดไว้แล้วเขาเวลาเขากินนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะสะบัดเต็มไปหมดนะครับ คือถ้ามีกระปุกพวกเนี้ยมันก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ยหรือว่าเราไปไหนที่ค้างคืนวัน2วันเนี่ยเราก็เอาน้ำใส่ไว้ใช่ไหมฮะจากนั้นเราก็เอาอาหารเติมไปเลยฮะเติมไปให้เต็มเลยครับไม่ต้องกลัวหมดเติมไปเลยให้เต็มเพราะเขากินไม่หมดอยู่แล้ว2วันนะครับธัญพืชก็เติมไปเลยครับให้เต็มนะครับเติมไปให้เต็มเลยนะครับเนี่ยอันนี้ธัญพืชก็เติมไปให้เต็มเลยนะครับก็เขาก็จะอยู่ได้แล้วก็สบายหายห่วงนะครับแค่นั้นเองนะครับก็ลองดูครับเผื่อว่าพี่ๆท่านไหนที่ กำลังสนใจเจ้าตัวนี้อยู่ลองดูคลิปรีวิวของผมเป็นตัวอย่างก่อนได้นะครับเป็นแนวทางนะครับผม นะครับก็ฝากไว้สักคลิปนึงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Phone Story ด้วยนะครับผมครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้มาเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ